สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูอีทในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องศรัทธาสี่ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ศรัทธาสี่หมายถึงความเชื่อที่ประกอบไปด้วยเหตุผล โดยผ่านการไตร่ตรองด้วยปัญญา มีสี่ประการค่ะ ศรัทธาประการที่หนึ่งกรรมศรัทธา คือการเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เช่น เด็กชายปัญญาเก็บกระเป๋าเงินได้ จึงนำส่งนางนารี นางนารีกล่าวคำขอบคุณ และให้รางวัลกับเด็กชายปัญญาค่ะ ศรัทธาประการที่สอง วิปากศรัทธา คือ เชื่อในผลของกรรม เช่น ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนผลที่เกิดขึ้นก็คือ นักเรียนก็จะสอบผ่านค่ะ ศรัทธาประการที่สาม กัมมัสสกตาศรัทธา คือ เชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตัวเอง เช่น ต้นค้ายาเสพติด ต้นจึงถูกตำรวจจับค่ะ และศรัทธาประการที่สี่ค่ะ ตถาคตโพธิศรัทธา คือ เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่ามีอยู่จริง เชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่า เมื่อนำไปปฏิบัติแล้วจะเกิดผลจริงค่ะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะนักเรียน ยังมีหลักธรรมอีกมากมายให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติม ครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนบทเรียน เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ